มาดูการเตรียมความพร้อมนะสำหรับพิธีตักน้ำแหล่งจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นในทุกๆจังหวัดทั่วประเทศรวมถึงภาคใต้บ้านเราด้วยนะครับไปเริ่มกันที่จังหวัดกระบี่กันก่อนนะครับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้ประชุมคณะทำงานฝ่ายจัดสถานที่ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ และวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาครับเวลา 9 นาฬิกาเขาได้มีการประชุมกันที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นำโดยนายอนุวัฒน์โมดพริงรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานประชุมคณะทำงานฝ่ายจัดสถานที่ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ผู้แทนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับ
ค่ะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้ประชุมคณะทำงานเพื่อซักซ้อมมอบภารกิจให้กับหน่วยต่างๆได้รับผิดชอบและเตรียมความพร้อมการจัดสถานที่บริเวณวังเทวดาน้ำตกห้วยโตอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาทางการปรับปรุงภูมิทัศน์การปรับปรุงเส้นทางการเดินเท้าการจัดเตรียมสถานที่สำหรับประธานตักน้ำศักดิ์สิทธิ์และจุดบันทึกภาพคณะประธานตักน้ำพร้อมตกแต่งให้สวยงามค่ะการจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางประดับธงชาติและธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติตลอดเส้นทางหรือบริเวณที่สำคัญตั้งแต่หน้าที่ทำการ อุทยานนะไปยังวัดแก้วโกรวารามพระอารามหลวงและอื่นๆตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
หลังจากนั้นนะครับได้เดินทางขึ้นไปสำรวจสถานที่บริเวณวังเทวดาชั้นที่ 5 ของน้ำตกห้วยโตอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาครับเทจะเป็นเทประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในจุดนี้นะในวันที่4 กรกฎาคม 2567 แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีเสกน้ำเพื่ออัญเชิญเข้าร่วมพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยจะส่งมอบให้กับกระทรวงมหาดไทยในวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะเห็นในภาพเดียวก็คือก็ต้องไปเตรียมความพร้อมนะเพราะว่าขึ้นไปบนน้ำตกด้วย
ใช่ นะครับก็คือกระบี่ลิ้นแหล่งน้ำอยู่ที่น้ำตกเพราะฉะนั้นการเดินทางขึ้นไปนี่อาจจะไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นนะครับก็ต้องไปจัดเตรียมสถานที่แล้วก็ตลอดเส้นทางนะตั้งแต่น้ำตกลงมาข้างล่างนี่ก็ต้อง
อืม สะดวกนะ ค่ะ
มีการจัดทางให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ
อืม